สงกรานต์ปีนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอแนะนำ แปด ข้อควรระวัง เพื่อให้พี่น้องประชาชนเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์อย่างมีความสุข ดังนี้ครับ หนึ่ง ตรวจสอบความพร้อมของคนและรถ ท่านควรพักผ่อนให้เพียงพอ ในส่วนของรถ ตรวจสอบระบบห้ามล้อ ระบบไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง และยาง สอง การขับขี่รถจักรยานยนต์ ต้องสวมหมวกนิรภัย ทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน เมื่อถึงจุดที่มีการเล่นน้ำสงกรานต์ อย่าหยุดรถกระทันหัน หรือปล่อยมือจากแฮนด์ เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ สาม ไม่ขับขี่ขณะเมาสุรา เพราะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุ หากมีผู้ถึงแก่ความตาย โทษจำคุกสูงสุดไม่เกินสิบปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท สี่ ไม่โพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พร้อมข้อความชักชวน เพราะเป็นความผิดตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท ห้า ไม่โพสต์ภาพลามกว่าวิวในชุดเล่นน้ำสงกรานต์ เพราะอาจเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ หก ไม่แต่งกายว่าวิวไปเล่นน้ำสงกรานต์ เพราะท่านอาจจะถูกลวนลามหรือล่วงละเมิดทางเพศได้ ต้องแต่งแบบนี้ครับ ปลอดภัยแน่นอน เจ็ด ระวังถูกลักทรัพย์ ทั้งที่บ้านและที่เล่นน้ำสงกรานต์ เพื่อความปลอดภัยท่านควรเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ที่สำคัญอย่านำทรัพย์สินมีค่าไปเล่นน้ำสงกรานต์ครับ แปด ระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นน้ำในช่วงสงกรานต์ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งท้ายรถกระบะ การเล่นน้ำในสระน้ำลำคลอง การสาดน้ำใส่รถจักรยานยนต์ที่วิ่งเข้ามา เพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ สุดท้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และอย่าลืม ตำรวจไทยอยู่เคียงข้างคุณทุกเทศกาล